สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เนาะ มื้อนี้ก็ทำหน้าที่ส่งหลานคือเก่าพี่น้องเอ๋ย เตรียมตัวแล้วละบ่ หลานสาวไปโรงเรียนวันที่ 2 พี่น้องค่ะ เดี๋ยวกลับขึ้นมาก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่านะคะ วันนี้ เสร็จแล้ว อ่ะ สบายดีป้าลุง ไปโรงเรียนอีกก่อน ไปส่งนางอีกก่อนจ้าพี่น้องเอ๋ย จั่งสิขึ้นมาหาหยูกหาหญ้าให้เฟือง เอ้า ได้จักบาทงานนั่น อย่าซื้อหลาย เอาไว้มันดีเดี๋ยวเหี่ย ไปส่งหลานนี่ก่อนพี่น้องเอ๋ย มาจะส่งหลานแล้วก็ว่าสิเปลี่ยนยางรถไถพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเวลาไปแก่อันนี่แหละ มันหนทางอันใส่ยางเหล็ก ใส่ตีนเหล็กแล้วมันหัวสั่นหัวคอน สิเปลี่ยนได้บ่บุ ไปดูนำกันนะคะ นี่ก็ที่ไปตัดเมื่อวานนี่ก็ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ๋ย ในรถไถนี่แล้ว สิกุ้มอีกมื้อหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้อาจสิได้ไปตัดไว้อยู่บ่ฮู้จั่งใด ก็ยังเยอะอยู่ ผสมหญ้า หิวหิวหิว
สวัสดีพี่น้อง เอาหัวออกซะก่อนพี่น้อง
เห็นอยู่บ่ ยางเยิงมันน่ะ เห็นอยู่บ่ สิมาหาปีน เปลี่ยนยางรถไถไว้สักกันค่ะพี่น้อง เจ็บเบิดอันกระดูกกระเดี่ยวเมื่อวาน พวกนายอย่าพากันเหยียบหลาย กินแล้วเหยียบยองหมดเลย มีฮางใส่ให้มันกินทั้ง มาเปลี่ยนสายน้ำมันอีกแล้วค่ะ สายน้ำมันแตกนะคะ โหดพอ หัวสั่นหัวคอนแล้วก็สายน้ำมันก็แตก ค่ะ วันนี้รับเป็นช่างซ่อมรถนะคะ พี่น้องเอ๋ย
ช่างจำเป็นพี่น้อง โอ้ย หันก็หันใส่นะ หันใส่ไม้นะกว่า ขอบจอดไว้อยู่ บ่ได้ลำลิลำไรรถกะ จนสายยางจนอีหยังมันแตกพี่น้องเอ้ย
สวยหน่อยนะคะ อยู่บ้านนะคะ
นี่แหละคือรถประจำบ้านของเจ้ศรี
<laughs> รถประจำตำแหน่ง นี่คือรถประจำตำแหน่งนะคะ อ้าว ตัวขาวละหญิง จะมาปิดกระซับแท้
นี่ได้
ตัดตัดอันนี้โหดปะจ๊ะ
มันได้ปะ
ได้มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่า
บ่ได้ถ่าย มาถ่ายรถไถพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
วันนี้เป็นช่างค่ะ
ช่างก็ช่างจำเป็น
เอามันคือบ่ขาวเลยยี
สิหมุนๆ เนี่ย มันยาวโพดบ่นั่นน่ะ ยาวโพดบ่จัก
มันออก มันออก
มันยาวโพด
แต่บ่ยาวดอกค่ะ เฮาอันนั้น แล้วมันโหดโต
เหลือมบ่ทางนี้นะ ให้น่ะได้ โอเคอยู่
เออ ลงทำไม
มันจะสิเฮ็ด สิเฮ็ดได้บ่พี่น้องเอ้ย
ได้เว้ย ไม่ได้ก็ต้องได้
มันคือยาวคดลงงง
เดี๋ยวมันก็โหด
น้ำมันน่ะยังอยู่ในหั่นนะ
ยัง
นึกว่าย่อยออกหมดแล้วซะดอก หมุนทั้งเทิงขึ้นอีก เออ
ฉันฮู้ ฉันฮู้
เอาเฮ้ยเนาะ ก็เป็นช่างซอยกัน
ถ้าก็โคตรแบบนี้แหละเด็ก แต่เขาก็ยังโคตร
ขี่ได้อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเปลี่ยนตีนรถนำกันอีก รถไถออกมาทางนอกค่ะพี่น้อง ในนี้มีแต่ขี้งัว
เอามันมาโยก โอ้ย ทำไมต้องให้คนสวยๆ มาทำอะไรอย่างนี้ กูก็บ่เคยเด้
หากว่าเฮ็ดได้ทุกอย่างเฮ้ย
มันก็เนาะ โยกโยก
เจ้ศรีทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะพี่น้อง
ตั้งใจ ปล่อย
ทั้งกินทั้งเหยียบงัวก็ได้ โอ้ยเนาะ ตายมา
เราจะมาเก้า
โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ
สวยละ
เอ๊ะ
โอ้ย อันนี้จ้าเกิดมาเป็นช่างซ่อม พี่น้องเอ๋ย
ซ่อมทุกอย่าง
ตัวไรล่ะ นี่มันบาด
มีอย่างที่เจ้ศรีเฮ็ดบ่ได้
เอาอันนี้ เอาอันนี้มา
มันสิหันง่ายบ่ ขี้เมียงคือมาขึ้นกระดอแท้
เอาหน่อยนั่น
ไปเลื่อมตาเด้
งานจะไปได้ไหม
เห็นอยู่บ่
จะไปเลย เออ
หามุมในนี่นะ
นี่เรามาเก็บก็ไม่มี
เจ้ศรีเปลี่ยนตีนรถสิไปเมืองบ่
ค่ะ สิเข้าในเมืองในนาแล้วก็เช็คช่วงล่างก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ
นี่คือรถประจำตำแหน่งของเจ้ศรี
ประจำตำแหน่งเอามา ใช้เกิดนะคะ วิโก้คอยาว กระเซียนใส่ที่ละมาค่ะ นี่คือรถประจำตำแหน่งของหนูนะคะ ไอ้นัทพลก็จะไปตายห่าทางไหนค่ะ บัดนี้ซ่อมรถซ่อมรางแหละ ไอ้นางคนสวยนี่แหละค่ะ นี่ ออกเหี่ยมันละแหวนเวิน เอาเสียบคาไว้ให้มันเห็ดพอดีปูลูอยู่นี่
เฮ็ดเป็นไว้ของไผของมันเด้อ เด้อ น้อยก็จับมั่วได้ไปแล้วนะ
เอาน้ำมันมาหยอด เออ ไว้เท่านั้นละ
น้ำมันก็จักอยู่ไสเนาะ
จับตัวนี้มัน เร็วๆ
โอเค โอเค โอ้ย เหลื่อมแท้เด้ โอเคค่ะ พี่น้อง พี่น้อง
เออ ก็ต้องออกตัวสีมัน
สิไว้แล้วได้สักกระบอกติ
ยางรถจะมาตัดออกเพราะว่ายังคา
มาที่รถ
อันนี้เอาไว้ค้ำแบบนี้ เอาข้างหลัง โอ้ย โอ้ย เล็กสน
เฮ็ดดากแง้นๆ เนี่ยบ่
ย่อได้กันบ่คะ
ได้ปะ โอ้ย หนักแท้เด้อนะ เฮ้ยอย่า
เนี่ยหมุนมันถือกันได้ล่ะ นี่
เอาเขาเท่าละอันนั่นนั่น
หมุนไปอีก
ดันมา ดันมา มันเซิงแล้ว มันเซิงแล้วนะ
ยกขึ้น
เออ มาแล้วอันหนึ่ง ดันมา
และอันนั้นก็อ้ายจับเด้อ โอ้ย ผัวน่ะก็ต้องมีหัวหามันดอกนะ
ผัวน่ะยังนอน นอนบ่ทันตื่น ผัวน่ะ
ไปละมันคือบ่เข้า
เออ เข้าแล้ว เออ โอเคค่ะ
เนี่ย จำๆ
โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เจ้ศรีทำได้ค่ะ
ซ้อมไว้
เจ้ศรีทำได้
ซ้อมไว้ หลานสาวก็ต้องซ้อมไว้ค่ะ
จำไว้บ่ เพื่อได้ผัวขี้คร้าน
เอามาหาสแต็กอิหยังเนาะพี่น้อง ผัวขี้คร้าน
เออ เอามาให้นอน
เอามาไว้นอนบ่คะ
เอามาไว้นอนซื่อ
หมุนข้างนี้ โอ้ย แบบว่าต้องใส่น้ำมัน
เจ้ศรีทำได้ พัก โอเค
หมุน หมุน
ถ่ายแล้วค่ะ
มันหมุนบ่
เหลือมในขนมมาแล้วนี่นะ โอเค หันให้ดีเด้อ เพื่อไปฮอดเมือง
เอาตัวนี้ดู
นะเพราะว่า
ไปตีรถ
เจ้ศรีจะมาหมุนเก่งนะ หมุนจนน็อตขาดเพราะว่า โอ้โห กระเทิง
มันคือ
หมุนบ่
มันออกมานอกนี่ มัน
ต่อเข้ามา
มันบ่เข้า
นี่แหละเฮือนบ่มีผู้สอนผู้ชาย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอง
เออ
คันสิถ่าอ้ายก็อ้ายก็ยากพี่น้องเอ้ยเมียยังอยู่กำอยู่ไฟอยู่
ได้ลูกน้อย ได้ลูกน้อยแล้ว เอาแต่ลูกน้อยแล้วบัดนี้
อ้ายเพิ่นผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะคะ <laughs> ก็เลยอีลิซี่นี่แหละค่ะ
ขับรถไถก็บ่เป็น เราเฮ็ดบ่ได้แล้ว
อ้ายนะขับรถไถก็บ่เป็นนะ
เราจับแต่บักจกเป็น
งับน็อตขาดปุ๊ด
ก็อย่าหันจนเข้าใจแล้ว
หัวน่ะมัน
มันสิ
ขี่ไปพาตีนเขาลุยเขาลุยเอาให้ได้ซะ
คือเพิ่นน่ะสิขับบิน
โอ้ยพ่อมันขาด
ร้านก็มีแต่ร้านสาวนี่จักสิหยังเฮ้ย
กล่องอัวหยั่วอยู่บ่ ร้านสาวก็
บ้านกับบ้านสาวโสดพี่น้องเอ้ย สิเป็นเมืองลับแลแหละ ได้บ่ได้ออกมาบ่ได้ก็มีแต่ผู้หญิง
โอ้โห
ไม่เป็นไรเว้ย ได้
แล้ว
ไม่ เอาไปความมัน
นายว่าผู้สิมาเปลี่ยนตีนนั่นนะ
เฮ้ย เหงื่อสาวสยาวเหงื่อแตกแล้วค่ะ น้ำแตกน้ำแตกแล้วค่ะ
เฮ็ดกะเนาะ ฮ่มก็มีอยู่ อยากได้พากันอยู่แดด
ค่อยท้าทาย
แล้ว เจ้ศรีทำได้จ้า
เหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ เอานี่เอา
ไว้อ่ะ
โอ้ยจะไม่ได้แล้วอีกข้างหนึ่งแหละ
เลยจ้า
<laughs> พี่น้อง เกิบกูขาด
เอาคำนะ
เบิ่งเกิบมาเปลี่ยนรถไถกะ ใส่ส้นสูงพี่น้องเอ้ย สิบ่ให้ขาดจังได๋เบิ่งแน่ผู้
มันได้อยู่บ่จิ๊บ
เออ วิดอยู่ วิด
พอดีเลยหักบาทเฮาอันนี้เด้อจ้ะ
ก็คือเก่าแล้วของตีนมันต่ำซ้ำน่ะ เออ
หมุนหมุนมา หมุน หมุน เร็ว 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 ซอยกูด้วย ใส่ล่ะ
อีก
ปี๊บ มันสิบ่ปีนบ่ มึงเฮ็ดแนวใดวะ
พักลุ่ม เออ ได้แล้ว ได้แล้ว
เข้าใกล้โพด แล้วมันก็สิล่มใช่แล้วพี่ เอาวางนี่ ตายแหละ
จ่อยเท่าไดแฮงพี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดเสลี่ยงเลย ไม่ใช่ละ
อ๋อ ได้อยู่ดอก
อ้าย หน้าอันสวยๆของฉันน่ะย่อยซะๆอยู่เดี๋ยวนี้
เบิ่งดูบ่แม่นแป้งทาหน้ามันย่อย
เข้ามาใกล้แล้ว
มันเบิดแล้วบ่
เห็นร่องน้ำเสีย
ร่องก็หลายร่องแล้วหน้าเพิ่นนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะเอาดินมาถมแล้วแหละ
เพิ่นหน้าทางดังคม
นี่หยัง นี่หยังหลายเฮ้ย โอ้ย
หลังก้อย
ต้องไปหาน้ำมันก่อนนะคะ ขนาดนี้เลย อันนี้ต้องเอาน้ำมันมาแช่ก่อน
มันบ่มีน้ำมันน่ะ มันหมดแล้ว เก็บไว้ดีๆนะเด้อ
ไหน เอามาดูทิพย์ เดี๋ยวจะไปหากะโหลกมาใส่น้ำมัน ไปที่นี่ไปหามาให้นะ
เจ ไอ้ยา
พี่น้องเอ๋ย อันที่สองแล้วค่ะ
จะสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวค่ะ
เปลี่ยนตีนรถไถแล้วก็ใช้เจ้ศรีลงไปกองประชุมนำเขาเจ้าอีก พี่น้องเอ้ย
งานหลวงกับอีซีอีกแล้วบ่
<laughs> เพราะว่าเจ้ศรีเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อพี่น้องเอ้ย ในครอบครัวผู้ขาน่ะแน่นี่เลย เจ้ศรีเราเป็นทุกอย่าง
สักครู่นะคะ นี่เราไม่ใช่ช่างนะ แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ทันได้ไปตัดดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ให้กินมื้อนี้มื้ออื่นพุ่นละ
อื่นพุ่นละ
หรือว่ามื้อ ไปตัด ช่วงแลงๆ ไปตัดช่วงแลงๆมาให้ไว้กิน
เพิ่นบ่มีเวียกไปไสแล้วก็ไปตัดก็ได้มื้อแลงก็
วันนี้นะว่าน่าจะงดอยู่นะ
ผ่อนนำ พักผ่อนก็บ่ได้พักแล้วเนาะ อยู่เฮือนก็เฮ็ดเวียกเฮือนเจ้าของ
บ่มีพักดอกค่ะ คู่มื้อนี้ พักไม่ได้ค่ะ พักก็คือไม่มีรายได้พี่น้องเอ๋ย ตัวนั้นพอบ่ได้ใส่น้ำมัน เดี๋ยวสิใส่ทีหลัง
ยามันแหละ เป็นนะ น้ำมันกับน้ำมันอันนี้
เครื่องบ่
จับแล้วเบา โอเคค่ะ ดูท่านาง นางเจ็บแอวนะคะ นางเจ็บแอว นางก็เลยเฮ็ดก้นสี่เกเรออกมาพี่น้อง แฮงก็หุ่นบางร่างน้อย เพราะว่าให้มาเฮ็ดของหนักๆ ให้เนาะ เกิบก็จนขาด
รูปเลยค่ะ บ่คุ้มค่ะ เกิบขาด เดี๋ยวนะ เพราะว่ามันจำ
โอ้ย ขาดเลย ค่อยนี่เด้อ อย่าพาไปบุญแฮง เข้าใจเลยเด้อ เดี๋ยวมันสิป๊อด เดี๋ยวน็อตมันสิขาด
กระเทย ไม่เคยมีใครเข้าใจ แต่บ่เคยเลี้ยงผู้ชายนะคะ
เจ
เพราะว่าบ่มีเงินเลี้ยง
เจสีบ่เคยเลี้ยงผู้ชายเด้อพี่น้อง
เลี้ยงแต่ครอบครัว
มาเลี้ยงแต่ครอบครัวน่ะก็บ่อยากกุ้มเลย
เข้าอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ มาข้างนี้ มันไม่ถนัดนะ อยู่ข้างนั้น
ฮ้อนบ่
พี่น้องเอ้ย บัดเฮ็ดแล้วนะจังเห็นโฮมค่ะ จะแม่นมันโง่หรือมันอีหยัง <laughs> หม่องโฮมก็บ่ไปเฮ็ด ผู้อยู่ทางผู้ เดี๋ยวนะ ยังไม่แน่น
ก็อย่าเลย ทดลองแป้ง แป้งที่ใส่มาว่าสิทนแดดได้บ่
เฮ้ย พอค่ะพี่น้อง สำเร็จไปค่ะ หนึ่งภารกิจวันนี้ก็ได้ เอาเป็นรอบแรงๆ
มันคือเกเร ทั้งตีนทั้งลุ่มมันน่ะ มันคือสีเกเรออกมาแท้
อันใด
คือว่าสีออกมากว่าหมู่
โอ้ย มันยังเงี่ยงอยู่กับเบิ่งเลยว่า เอ้ย เจ้าก็ได้
แล้วละค่ะ เจ้ศรีทำได้แล้วค่ะ โอเค
ว้าย พี่น้อง
เอาตีนเข้าไปห่มมาดิ
จังได้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรีและก็ครอบครัวดีกว่า มึงให้หลานสาวมายืนใกล้ๆดู หลานสาวน่ะสูงถ่วนหัวหัวแล้วเดี๋ยวนี้นะ เขาเหยียบลงแล้วค่ะพี่น้อง จังได้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรีและก็ครอบครัวในเด้อค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้ว
สบายดี
เดี๋ยวเอานี่หวดกัน